ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้า COMMUTER นะครับ นะฮะ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ ปี 09 นะครับ สีสวยนะครับ บางๆนะครับทำสีเพราะใจรักนะครับ ไม่มีชนนะครับ ล้อแท้นะครับ นะ ฮะเงาๆเลยนะครับ ขอบ 19 นะครับ 2 ชิ้นนะล้อแท้นะครับ จานเบรกกัดลายเรียบร้อยนะ เห็นไหม ชัดไหมครับเห็นนะครับ สวยๆบางๆนะครับ รถไม่มีชนนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ บางๆเลยนะครับยางใหม่นะครับ4 เส้นเลยนะ จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ มองเป็นสีอะไรครับ มองเป็นสีอะไรก็ได้เป็นสีอันนั้นนะครับคันนี้นะไม่มีเกี่ยงว่า ไม่ถูกโฉลกกับสีนู้นสีนี้นะครับคันนี้ได้ทุกสีนะครับ พัดรอบคันนะครับ หล่อๆไปเลยนะครับ ไปตรงไหนใครก็มองนะครับคันนี้ มองด้วยความสวยนะครับ ไม่ใช่ความแปลกนะฮะ ดูก่อน แปลงหน้า14เรียบร้อยนะครับ หล่อๆไปเลยนะครับ ไปดูด้านในด้านคนนั่งกัน เป็นไงครับ ประตูแหงประตูหุ้มหนังนะครับสวยๆเลยนะครับม่านใหม่นะครับจัดให้พิเศษนะครับ ซอกเซิร์กเป็นไงครับงานละเอียดนะครับไม่ใช่งานซีซัวมั่วขี้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับ คอนโซลนะครับเป็นไงครับคอนโซล สวยๆใหม่ๆไปเลยแถมตู้เย็นให้ตัวนึงนะครับนี่ตู้เย็นนะครับ จอ Android นะครับกับแผงควบคุมเครื่องบินมั้งนะครับ <laughs> นี่เต็มเลยนะครับแผงควบคุมนะฮะ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับนี่เป็นสวิตช์ที่เอาไว้เปิด ชาร์จไฟด้านหลังนะครับ เครื่องเสียงก็มีปีนะครับแล้วก็ความร้องคาราโอเกะอีกตัวหนึ่งนะฮะ คอนโซลสวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับ ภายในนะฮะเป็น VIP นะครับเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเปิดแสงสีให้ดูแต่ตอนนี้ให้ดูรอบคันไปก่อนนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ คันนี้เป็นประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับ เบาะ Alphard นะครับรางสไลด์2แถวเลยนะสไลด์2แถวเลย VIP เต็มระบบนะครับ เครื่องเสียงนะฮะ เป็นไงครับมียี่ห้อนะ ยี่ห้อทุกตัวเลย นะครับ ขาปลานะครับขาปลามีนะครับเครื่องเสียง ภายในงามๆนะครับดาวล้านดวงนะครับคันนี้ แอร์บัสหลังแล้วนะครับบัสหลังแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกัน สวยๆไม่มีลานะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ เลี่ยมๆเลยเบาะสวยไม่มีแตกนะครับ สวยๆเลยนะ ไม่มีขาด คู่หน้าเอาผาดมีที่วางขาด้วยนะครับ เป็นไงครับวางขาวางน่องได้ทอดน่องเรียกทอดน่องนะฮะ ไปดูด้านหลังกันนะครับ คันนี้จัดทรงมาสวยนะครับหล่อเลยแหละ ดูกันก่อน ดูด้านหลังกัน ก่อนนิ่มเรียบร้อยนะครับปิดเบาๆ ตู้แอร์บัสหลังนะครับ ซอกเซิร์กในเดิมดูเม็ดอาร์คนะครับถึงจะทำสีก็ เนียนทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดไม่ใช่ว่ารถชนแล้วมาทำสีนะครับไม่ใช่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตู้นะครับ อันนี้แผ่นอะคริลิกนะมีเป็นป้ายไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านคนขับกันนะครับ นะครับ มี timer นะครับ วัดบูธนะ พวงมาลัย Fortuner นะครับ จอ Android ไม่มียับนะครับซอกนงซอกในไม่มียับไม่มีชนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน อันนี้เขาไม่ได้ทำสีด้านหน้าข้างในนะครับ แต่ สีสวยมากนะครับ เป็นโชคแล้วนะครับ ซอกเสิร์กได้เดิมนะมอกอยู่ครบนะครับ คันนี้มีหม้อพักลมมาด้วยนะครับคันนี้ทำสีด้านในฝาโปร่งเรียบร้อยแล้วนะครับเอฟเฟกต์นอกในนะครับ นี่เป็นโช้คละตัวค้ำฝากระโปรงเป็นโช้คนะครับ ปิดเบาๆ นะ อยู่เรียบร้อยนะครับ ไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับเราค่อยไปฟังเสียงเครื่องเสียง ระบบไฟอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันก่อน ปัจจัยหลักของเรานะครับ รถสวยเครื่องต้องดีด้วยนะครับไม่ใช่รถสวยเครื่องเน่าไม่ไหวนะครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับเครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องไม่ดีเครื่องไม่สวยนะครับ ไม่กล้าเอามาขายครับเสียชื่อขายขี้หน้าด้วยนะครับอันนี้เงียบๆเลยนะครับ เพราะว่าเรากล้าการันตีให้ลูกค้าได้นะครับ เครื่องเกียร์รับประกันนะครับ ไม่ใช่แค่รับประกันแค่สุดสายตานะครับรับประกันหมื่นโลนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผม ขยับตัวนี้ก่อนแล้วผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เขาจะมีสลักนะฮะเดี๋ยวผมถอดสลักแป๊บหนึ่งเปิดเครื่องให้ดู นะครับ นี่ มาดูเครื่องกันนะครับปัจจัยหลักของเรา แอร์หนาวนะครับหน้าหลังเลยนะครับ นี่ครับเครื่อง เงียบๆนิ่งๆนะครับไม่มีเยอะนะครับแห้งๆนะครับแห้งๆเลย มีไหมมีไอไหมไม่มีนะครับ ไม่มีไอไม่มีกระชอกนะครับ แห้งๆเงียบๆนะครับแบตเบิดวางระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสายฟงสายไฟนะครับ เงียบๆเลยแห้งๆด้วยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์อยู่แล้วนะครับกล้าการันตีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงเงียบเลย เป็นไงครับเงียบนะฮะ เดี๋ยวค่อยจัดนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ เทสให้พร้อมนะครับวิ่งทางใกล้ทางไกลสบายนะครับ เราไปดูระบบไฟกันบ้างนะครับ สีสวยไหมกลางคืนสวยมากนะคันนี้ จอมีนะครับให้ลูกค้าไปตั้งค่าเองนะครับ นะจอมีใช้ได้นะ มีป้ายไฟให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับดาวล้านดวงนะครับ วันนี้มารีวิวกันแบบเต็มๆไปเลยดีกว่านะครับ มีช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับ มีช่องชาร์จโทรศัพท์ ให้ทุกแถวนะครับมีที่วางแก้วนะครับ เราไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะครับดังดีไหม เปิดทุกปุ่มเลยนะครับ แต่เครื่องเงียบๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเร่งไฟนะหลีเร่งไฟได้นะครับ จะเอาแจ่มแค่ไหนก็เร่งไปนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้ผมบลูทูธให้นะ เพื่อความไวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะครับ สักครู่นะครับ เงียบๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ แอร์หนาว ดูเสียงลมออกครับแรงมากนะครับ รถสวยมานำเสนออีกแล้วนะครับคันนี้ ไมล์แท้นะครับ 401,000นะครับ ไมล์แท้ 401,000เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน จอ Android นะฮะเปลี่ยนมาใหม่นะครับแล้วก็ จอหลังนะครับให้ลูกค้าไปตั้งค่าได้เลยนะ ตั้งค่าปุ๊บขึ้นหน้าจอทันทีนะครับร้องคาราโอเกะได้เลย เดี๋ยวเปิดเพลง ให้ฟัง ตู้เย็นนะครับเสียบ มีปลั๊กเสียบได้เลยนะครับเย็นเหมือนกันนะครับเย็นตู้เย็นของเรานะครับ แถมให้ฟรี เดี๋ยวมาเปิดเพลงกันดูนะครับ อันไหนก็ได้ลองเปิดดูก่อนนะครับ สักอันหนึ่ง รถสวยพร้อมใช้นะครับ มาละ เสียงดังดีนะฮะ ไฟหน้านะฮะเป็นซีนอนหมดแล้วนะครับ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะพิเศษคันนี้นะฮะปรับสูงต่ำ นะ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดู กลางคืนนี่สว่างตาแตกนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับทำสีเพราะใจรักนะครับไม่ได้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุมาแล้วทำสีนะครับไม่ใช่นะครับ แล้วรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับไมล์แท้ 401,000 นะครับ นะ สวยๆพร้อมใช้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ